ปิดเสียง shutter อย่างไรในการถ่ายรูปบน iPhone เผอิญทำไมกดถ่ายรูปแล้วไม่มีเสียง shutter ครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย นายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม อันนี้ก็อยู่บนหน้าจอระบบปฏิบัติการ iOS นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวก็
กล้องแต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ่ะผมก็อยู่ที่กล้อง เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดเซลฟี่ดีกว่านะ ก็ หนึ่ง นิ้วแตะ สาม ครั้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ถ่ายเซลฟี่ ปุ่ม
อ่า นี่ครับ เขาก็จะอยู่ที่ถ่ายเซลฟี่เลย ก็ หนึ่ง นิ้วแตะ สอง ครั้ง ปึ๊บ ใช้กล้องหน้าเลยนะครับ
กล้องถ่ายภาพ ปุ่มศูนย์คน
อ่ะ เอาทำไมศูนย์คนละเนี่ย ตอนนี้ใช้
เอียงซ้าย ปุ่มเลือกกล้องด้านใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบด้านล่างซ้าย
อ่า ตอนนี้ใบหน้าหนึ่งนะ
เอียงซ้าย ใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบซ้าย
ใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบซ้ายกึ่งกลางไหมปึ๊บเนี่ยนะครับ
กึ่งกลาง
อ่า อย่างเงี้ย ตอนนี้กึ่งกลาง ถ้าผม
เอียงซ้ายใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบซ้าย
กดถ่ายรูปอ่ะ โอ้โห จะใกล้ขอบซ้ายเลย
เอียงซ้าย
เอียงซ้ายก็
ใบหน้าหนึ่งหน้าอยู่กึ่งกลาง
อ่ะ กึ่งกลางละ
ถ่ายภาพ ปุ่ม
ผมก็กดถ่ายภาพปุ๊บ
แนว
แชะ คือ เออ บางทีก็ได้ยินเสียง บางทีก็ไม่ได้ยินเสียง เป็นเพราะอะไรครับผม เพราะว่า เออ แต่ตอนนี้ไม่มีทางได้ยินแน่นอน เพราะผมอยู่ในโหมดของการบันทึกหน้าจอนะครับผม ซึ่ง เออ ถ้าเราเปิดโหมด
โหมดกล้อง รูปภาพ สามารถปรับได้ เอียงซ้าย
ซ้ายมาครับปัดหนึ่งนิ้วปัดซ้ายนะครับ ถ้าใครใช้งาน voice over
ซูมเซลฟี่ ซูมเข้า สถานะตัวควบคุมกล้อง Live Photo ปิด ปุ่ม
เนี่ย Live Photo ถ้าปิดอยู่นะครับ คุณกดถ่ายภาพจะมีเสียง shutter ดังแชะนะครับ
เอียงซ้าย
แต่ถ้า Live Photo เนี่ย
ตัวควบ Live Photo ปิด ปุ่ม
เปิดอยู่
Live Photo อัตโนมัติ
อ่า เป็นอัตโนมัตินะครับ คุณกดปุ่มเพิ่มเสียงหรือกดถ่ายภาพเนี่ยครับ
เอียงซ้าย
กดถ่ายภาพปุ๊บ อ่า ปั๊บ จะไม่มีเสียง shutter นะครับ เพราะเป็นการถ่ายแบบ Live Photo คุณจะต้องตอนอยู่ในโหมดถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลัง
ใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบซ้าย เอียงซ้าย
ถ้าอยากให้มีเสียง shutter ดังแชะ ก็ปัดซ้ายหรือปัด
ตัวควบคุมกล้องยุบอยู่ปุ่ม
ปัดซ้ายปัดขวาหาเจอ
แต่ Live Photo อัตโนมัติ ปุ่ม
Live Photo อัตโนมัติเนี่ยให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้ปิด
เอียงซ้าย Live Photo ปิด
นะแล้วคุณก็สามารถกดถ่ายภาพแล้วก็มีเสียง shutter เลยนะครับผมแน่นอนกันเลยทีเดียว อ่า อันนี้ผมลองที่จะไม่เสียบนะครับ ให้ออก speaker อาจจะฟังยากนิดนึง ผมก็หนึ่งนิ้วแตะสามครั้งที่กล้องใหม่
ถ่ายเซลฟี่ปุ่ม
แล้วก็ถ่ายเซลฟี่นะครับปุ๊บ
ถ่ายภาพ ใบหน้าศูนย์คนศูนย์คน
อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะกดปุ่มถ่ายภาพโดยการกดปุ่ม
เอียงซ้าย ใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบซ้าย
อ่า เดี๋ยวนะครับ กึ่งกลางยัง
กึ่งกลาง
อ่า กดปุ่มเพิ่มเสียง
เอียงซ้ายใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบซ้าย
อ่า
เอียงซ้าย
โอ้ เรามีการบันทึกหน้าจอนะครับ ทำให้ในส่วนของตรงเนี้ยไม่มีเสียงดังแชะนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ ปิด Live Photo มีเสียงแชะแน่นอน
เอียงซ้าย
อ่ะ ลาไปก่อนเลยดีกว่า อ่ะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ
ข้อความ
สำหรับในส่วนของวิธีการที่จะทำให้เสียง shutter มีหรือไม่มี ถ้าเปิด Live Photo เป็นอัตโนมัติก็ไม่มีเสียง shutter ถ้าปิดก็มีเสียงนะครับ วันนี้สิโชควรีนันท์นำความรู้มาฝากกับระบบปฏิบัติการ iOS ที่สมาชิกถามมาครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว